มันก็รีบ
อร่อยอ่ะ
อร่อยหรอ กินปุ๊บ สีแกมห้ามกินลูกหนูจะแห้งคอ กินได้อยู่ กินได้อยู่กินได้อยู่
ไม่เป็นนะ
โอท็อปนะ
ลูกขยานอาจารย์ดึกดา
ตอนนี้ซื้อหรอ เออ
อืมอืม อืมอร่อยนะ กินเหมือนขี้ดังเลย ตอนเราแค่ใหม่ไหม
ก็หัวกี่แล้วกิน
เอากระดังมึงไม่ได้กินดิ เอาปกติ
ไปดมทีหลังหัว
มึงก็กินดังเขาบ้าง
โอ้ย
ไม่เค็ม
มึงก็กินอยู่ดิ
ไม่เคยกิน
โอ้ย
เอามาแม่ขนมเลยเอามาแม่
ไอ้เหรอ
ไม่เคยกินมันเค็มเอา
ขี้ดังมันนั่น
เพจเข้าแล้ว
เฮ็ดเพจต่อต่างกูดีเดียว
ได้ยิน
ไปหาคิวงานสูงหนึ่งพุ่นให้มันแล้วพุ่นผมปึก
บ้านทุ่มเอาตรงนี้เหรอบ้านทุ่ม
การตลาดอัปเดตนะอีหลาเอ้ยสิเพจต่อต่างนั่นนะ เจ๊กะจะให้การตลาดบ้านนอกไร เปิดคอร์สรับอยู่นะ โปรดักชั่นเฮานะเอามาสอนดูทำยังไงให้ขายกลุ่มปิดได้เยอะทำไงให้ปัง
ได้นะเดี๋ยว
รับงานไหมเนี่ย รับงานเปิดสอนไหมแบบโปรดักชั่นเบื้องหลังอะไรเงี้ย
การตลาดออนไลน์199 บาทค่ะนะ
ว้าย
การขายกลุ่มปิดต้องซื้อกลุ่มปิดต้อง
ถูกจังไม่เอา599หรอ
บอกก็เห็นบอก เอาเขาขายเท่าไหร่599บอก
แบบว่าเปิดคอร์สสอน การตลาดทำโซเชียลหรอ
ผ่านทางออนไลน์ดูได้ตลอดชีพแหม
บอกมวนนะพี่หนอนเด้อบอกมวนนะว่ามันตนุ ใครเอฟซีเข้ามาจะสนุกอยู่ดอกแต่ว่าพวกเราคนมากกับที่ว่าโอ้ไปทัวร์เนาะจีบอก
คันบ่ว่ากับบ่ได้หัวคันบ่เอาหัวกับบ่หัวนั่นแสบซำใด
มันเดียวกันเลยบอกเคยหัวมันแสบไงเห็นไหมล่ะ
ไว้ อยากแซบจัง
เคยกินพิซซ่า
กินพิซซ่าก็น่าจะทานมันนี่หิวเขา
ข้างหลังนี้ข้างหลังเป็นไป
โอ้ย
ข้างหลังกินพิซซ่าอยู่
กินพิซซ่า ฮาวายเอียน
มากเกาหลีมากแล้วบ่แม่เอาไปกูหิวเขาจะบันนี้
ไปครับ
เขาอยู่ เรียกว่าของเขา
เออกล่องข้าวไม่อยากแซมซื้อก็ไม่เอามา
ส้มตำเมื่อกี้ก็ยังไม่อิ่มเลยอะ ข้าว
ผมว่า
กลับมาเนื้อย่างก่อนไหมล่ะ
ได้ หมดแล้ว แล้วก็ค่อยไปบึงกาฬ
จะไปไหนก็ไปก็แต่ระยะ
วันนี้โปรเจกต์หนึ่งอยู่รถแห่ บางส่วน โปรเจกต์สองอยู่
พานาโซนิก
พานาโซนิก
ขอนแก่น ขอนแก่น
พานาโซนิกจ้างเลยนะนี่
ที่เดียวฟ้า
มันบ่ฮอน ไอ้บ่เย็น
ทีเดียวมันลุยดิ
เออเป็นเปิดฝา
ก็
อันตรายมาก
ไม่
เดี๋ยวพาไปดีเด้อสุดนี้สุดเดียวนะคะ
ผมมีหอยมาลังรถให้เขาเลยสิ
บอเดอร์ แต่เสียนาตีนะคะ
เสีย ยาวๆเลย ผมไป
บ่มีอย่างนี้เนาะจอกขึ้นอย่างรถอัน
พี่นี่ไง ก็พื้นที่มันหน่อยก็จะอยาก
มีด้านหลังนะเนี่ย
ไก่ย่าง
น่าสนใจ ลอง
สรุปได้กิน
คันที่บอกผัวมันก็บ่ต้องจอยดอกมาเดียวเอ้ย บ่ต้องจอยดอก ถ้าเที่ยวบ่ซาที่บอกผัวเราก็ยุ่งสิล่ะเองเลี้ยงไปโลดมันแล้วซะ ทางบ่คาร่ำมันมีความสุขในการกินโลด
กระจอยมัน สวยคนอยากแล้วก็ เฉิดใจสิแหม
ผู้ใหญ่บ้านได้รับท้าวเวสสุวรรณแล้วใช่ไหมได้แล้วครับได้แล้วครับพี่
อยู่ในกระเป๋า
ใช่
มีเมื่อวานก็ประมาณ
เมื่อวานด้วยนะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปอยู่ แม่ชีเอา มีวันแรกมีแม่ชีเอาท้าวเวสสุวรรณมาให้
แม่ชีจากวั
จากวัด
ดหนองแวง
วัดหนองแวงเอาท้าวเวสมาให้ แล้วก็เอาอะไรนะแก้เบี้ยอะไรนะ
เบี้ยแก้
เบี้ยแก้กันป้องกันคนเล่นของเล่นอะไรอ่ะ
ก็เป็นคนใส่ของ
เอามาให้หนึ่งอันต้องขอบคุณด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้โพสต์เพราะว่า อันลืม
ไม่อยากดอกเรื่องมาซื้อ
กูก็ได้พกไปตอนน้ำหนาวไงใช่ไหม
ใช่ใช่ไปกำแพงเพชร
อย่าเล่นกับตัวเกี่ยวมิวสิกเด้อ FC ตัวเกี่ยวเนี่ยว่าแต่ผู้ใหญ่พี่แน่นวือขึ้นเขาก็วือขึ้นน้ำกันเด้อ บ้านฟางตัวนี้
มันมาอะไรน้องเรือ
รถตู้คันละกี่ล้านคะ ทุกวันนี้ก็ล้านกว่าบาท <coughs> ล้านกว่าบาท หรือว่า
บ้านหัก
ค่ะพี่ติ๊กถึงงานยังคะ
บ้านฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เซอร์ไพรส์รถตู้
อะไรนะคะ อีก10 กิโลถึงโอเคขอด่วนๆนะคะถ้าถึงแล้วจอดแล้วดูสภาพแล้วไอ้โทรบอกหนูเลยนะคะ
อีมาร์บุมบัม ซาว
จ้า
วันนี้รถแห่จอดเล่นเหรอ หรือว่าแห่อ้อมบ้าน
ไม่แน่ใจอ่ะ ให้ออกบ้าง
อยากกอดผู้ชายคนนี้จังเลย
อีก10 โลหอด
ขอกอดชดเชยความคิดฮอด
ฟ้าพานาโซนิกก็เวอร์อยู่นะ
ทำไมอ่ะ
โต๊ะจีนอะลอยโต๊ะไหมนี่
โพสยัง
ตัวเราเป็นคน
งานใหญ่อยู่นะเขาจ้างโตเกียวอยู่หรอ
อ่ะอีกแล้ว
พานาโซนิคคือระดับโลกเลยนะ
โอ้โต๊ะจีน
พันตัวหรือเปล่า เพิ่นจ้างตัวเกี่ยวไปร้องเพลง
พานาโซนิก พานาโซนิกคือบริษัทใหญ่มากเลยนะอยู่น้ำพอง
อันดับหนึ่งภาคอีสานหรือเปล่า
มันกลับเป็นเวิร์งแบบ
มีที่เดียวจากภาคอีสานแมน
เออแบบ
มีที่เดียวภาคอีสาน
คล้ายๆ ถ้าเป็นอะไรเป็นนิคมอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยเลยอะอยู่ใน
เหมือนแถวชลบุรีอย่างนี้เนาะ
เออแต่มีแต่พานาโซนิกได้ตรงนั้นอะตรงที่หนาเขื่อนอะ
พานาโซนิกที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน สาขาขอนแก่นเท่านั้นเพิ่นบอกอยู่เมื่อนั้นจำได้แล้ว มีที่เดียว กาเซียดก็คือว่ามีหม่องเดียวไม่ใช่หน้าหม่องเดียว คนขอนแก่นก็เลยมาเฮ็ดหลายไง
ใช่
มันคือกับเพื่อนที่ไปเฮ็ด
เขาจะมีรถมารับ มาส่งเลย สวัสดิการเขาเลิศอยู่พานาโซนิก เพราะว่าเขาจะอยู่ปีใหม่บอก งานวันนี้วันสุดท้ายบอก
เรียกส่งแล้วครับหยุดกันเลยนะ
ปกติก็ หยุด27กัน
ไม่ว่าจะเดินทางไหนก็ขอให้พระเจ้าปกป้องนะลูกขอบคุณครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณจะปกป้องผมแน่นอนครับ ซื้อรถบัส20ที่นั่งเลยค่ะ กำลังคิดอยู่ แต่งเลิศๆแต่ว่ามันไปยากยากดิ
ไม่แต่เรา แต่เวลามีแค่งานบอสน่ะเนี่ยจะเอารถใหญ่ๆไปมันก็บอกคือ
สามห้องนอน
ใช่
ข้างในนะมีสามห้องนอนไหม
รถตู้เลยนะพี่น้อง
โรงแรมไม่ต้องเปิดไหม
เลิศอยู่
แม่งเป็นของนอนกันมาติ
จังวะ
ใช่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานพานาโซนิกเห็นไหมล่ะ
เออ
แต่ว่าเขาจ้างโตเกียวเลยนะ
เขาตั้งถูกไหมนี่
เขาจ้างถูกวงไหมนี่
เขาตั้งถูกวงไหมนี่ เวทีใหญ่เลยนะ เวที
แต่เป็นโตเกียวนะ ยังไง เบย พี่น้องมากหลายคันเขาบอกคันใครบอกนี่พี่น้องได้มากหลายโดนเที่ยวเพราะได้มวนพี่น้อง
เมื่อหอยก้านเขียวสิ
เขาก็อยู่มองแมวห้องแม่จะสิมาเอีย
ปวดแถวปวดแถวจะระมือ
รถกูต่ำกันยากกับรถกูขี่แท้ๆ
เออ
คือรางวัลที่หนึ่งจะจ้างโตเกียว500,000เขาบอก
นะ แบบ
โตเกียวกำลังหลับอยู่มั้ง โตเกียวปลอม โตเกียวจริงอยู่นี่ แล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะ คนที่เขาซื้อรถเป็นน่ะเขาจะไม่ซื้อรถข้ามพศ ระหว่างเกี่ยวคาบเพราะถ้าเกิดคุณซื้อรถตอนปี 2024 มันก็จะขึ้น 2024 คุณออกรถถ้าคุณซื้อ 2025 มันก็เป็นปีใหม่มีผลต่อการขายรถด้วยจ้าเอ้าทำไมบอกอย่างนี้ล่ะ ก็เลยรู้
ปีหน้าจะรับรถ
จดทะเบียนตอนไหนคือรถออกปีนั้นจ้า ถ้าคุณจดธันวารถคุณออกธันวา
ไปพอสอเดิม
เวลาคุณขายคุณก็เป็น มีผลว่าเอ้ารถออกปี24ตัวนี้ ตอนที่มันขาบเกี่ยว25แต่ว่าเขาก็เขียวไป24เราเด้
ใช่มันคิดทั้งปี
นั่นเหลียว
ก็เอาคนละปีใหม่
ไม่แต่บางทีรถผลิต24จน25ก็มีอย่างนี้นะ
อืม
สิเป็นยากยังเปิด EP รถตู้บัตรราคา129 บาท
สนับสนุนรถเพื่อไม่เป็นแรงทำงานเออ
เออ บ่คือ FC โตเกียวมิวสิกเด้ เขาเฮ็ดหยังเขาเฮ็ดถึงแล้วเขาเปิดหน้าเปิดตาเปิดเด้ บ่ได้ปิดหน้าบ่ตามเด้ FC แต่ละคนเขาเปิดหน้าเปิดตาเปิดเด้ ใจไปเลยแหม่ เฮ็ดหยังขันมึงสิสร้างมึงก็สร้างมันสุด
ออกมาด่างใช่ไหมเดินเนาะ
เออออกมาด่าเลย เห็นบ่ล่ะเขาเฮ็ดอยู่นั่นน่ะ ขันมึงสิสร้างไผมึงเอาหน้ามึงออกมาด่าเลยมึงพีชีพเพื่อคนคนนี้มึงพีชีพเพื่อเขามึงทำให้สุด บอกน้องไปถ่ายรูปผู้สาวผู้บ่าวอยู่ลำซิ่งให้แล้วจ้าน้องทำงานอยู่พานาโซนิก ขอบคุณหลายๆเด้อเด้อที่ฮักแพงโตเกียวมิวสิก บวกหนึ่งบวกหนึ่ง EP รถตู้
ว่า
เปิด EP รถบัสค่ะ จะซื้อครับบอก EP รถบัส
ยี่ เป็นเข้ากับการใช้งานเขา
ให้ใครไป ให้ศิลปิน
แต่ถามว่าไปได้ไหมไปได้จริงๆอยู่ครับแค่เป็นงานแบบ5 วันแล้วเป็นทัวร์ยาวนะ